การจะมีเป้าหมายในการมีสุขภาพที่ดีเราจำเป็นจะต้องมีองค์ความรู้นะคะ ซึ่งเนได้ทำเจ็ดเทคนิคในการมีสุขภาพดีเป็นหมอดูแลตัวเองได้ เทคนิคข้อที่หนึ่งนะคะก็คือการเรียนรู้ตัวเอง ซึ่งเนทำคลิปเอาไว้แล้วอยู่ใต้ล่างลิงก์นี้นะคะ ส่วนเทคนิคที่สองก็คือการเรียนรู้ระบบอัตโนมัติของร่างกาย เทคนิคข้อที่สามเป็นเรื่องเกี่ยวกับ สารอาหารที่ดีที่สุดที่เราควรจะนำมาใช้กับร่างกายนะคะ แล้วก็เทคนิคที่สี่เกี่ยวกับเรื่องของสารคัดหลั่งซึ่งเป็นกระบวนการทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับร่างกายของเราและเทคนิคข้อที่ห้าก็คือการบริหารร่างกายเป็น ซึ่งในหมวดนี้นะคะ เรื่องการบริหารร่างกายเนี่ยหลายๆคนอาจจะเข้าใจผิดว่าเวลาที่เราป่วยเนี่ยเราจะต้องไปออกกำลังกาย ซึ่งอันนี้เป็นความเข้าใจผิดนะคะ เราต้องเข้าใจให้ตรงก่อนว่าการออกกำลังกายทุกๆครั้งเนี่ยเราจะต้องสูญเสียพลังงานที่เรียกว่าสารอาหารไปด้วยเนาะ แล้วก็พลังเตาไมโตคอนเดรียของเราเนี่ยก็จะทำงานหนักขึ้น การใช้พลังงานโดยไมโตคอนเดรียจะต้องมีการเขาเรียกว่าปล่อยอนุมูลอิสระออกมา หมายความว่าถ้าเราออกกำลังกายหนักๆเนี่ยโอกาสที่เราจะเสื่อมเร็วก็มีความเป็นไปได้ แล้วหลายคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะแต่เวลาออกกำลังกายแล้วมันสบายดีนะ มันทำให้ลดความเจ็บปวดได้ ซึ่งถูกต้องค่ะ เวลาที่เราออกกำลังกายไม่ว่าเราจะวิ่งหรือเราจะทำอะไรก็ตามที่ใช้แรงหนักๆนะคะ ร่างกายเนี่ยจะหลั่งสารลดความเจ็บปวดให้กับเรา แต่ว่าพอออกไปสักระยะหนึ่งร่างกายก็จะเริ่มคุ้นชินแล้วก็ต้องออกให้เพิ่มมากขึ้น ทีนี้ในคนที่ไม่ได้มีปัญหาการขาดสารอาหาร ไม่ได้เจ็บป่วย โดยเฉพาะคนที่ป่วยจากการที่โครงสร้างของร่างกายเนี่ยเกิดการเสียสมดุล โครงสร้างของร่างกายมีผลยังไงกับระบบร่างกาย ร่างกายของมนุษย์เราเนี่ยนะคะ จะมีอาการเจ็บป่วยอย่างแรกๆเลยก็คือหาสาเหตุไม่เจอ และความเจ็บป่วยก็มักจะไปโยนให้อาการปวดหลังปวดเอวปวดสะบัก ออฟฟิศซินโดรม หมอนรองกระดูกมีปัญหา แต่แท้ที่จริงแล้วมันเกิดขึ้นตั้งแต่ต้นเหตุก็คือข้อที่หนึ่งเทคนิคที่หนึ่งเนี่ยที่เนให้ทุกคนเนี่ยไปค้นหาตัวเองนะว่าตัวเราเนี่ยมีข้อบกพร่องอะไรและการเสียสมดุลของร่างกายก็มีผลอย่างมากเลยค่ะ โดยเฉพาะสมดุลที่เกิดจากการบิดของกระดูกนะคะ ซึ่งการบิดของกระดูกเนี่ยไม่ว่าจะเป็นหมอนรองกระดูกเคลื่อนหมอนรองกระดูกทรุด หมอนรองกระดูกเสื่อมเนี่ยเป็นต้นตอและต้นเหตุที่ทำให้เลือดลมไหลเวียนเดินไม่สะดวกนะคะ เลือดไม่สามารถจะวิ่งผ่าน ไปหล่อเลี้ยงสมองได้ ซึ่งการที่สมองไม่ได้รับเลือดที่เพียงพอก็มีผลทำให้เกิดปัญหากล้ามเนื้ออ่อนแรง เกิดปัญหาภาวะความดันโลหิต เกิดปัญหา หลอดเลือดอุดตัน เกิดปัญหาต่างๆมากมายตามมาค่ะ เพียงแค่เลือดไหลเวียนเดินไม่สะดวกนะคะ ทีนี้เกี่ยวกับเรื่องของการออกกำลังกาย เราจะออกกำลังกายยังไงให้เลือดลมไหลเวียนเดินสะดวกและไม่สูญเสียสารอาหาร ไม่ทำให้เตาไมโตคอนเดรียของเราเนี่ยทำงานหนักจนเกินไป เราจะใช้วิธีไหน วันนี้นะคะเนจะมาแนะนำให้นะคะ นั่นก็คือการ กายบริหารอย่างถูกต้องถูกตรงนะคะ การออกกำลังกายเป้าหมายของเราเนี่ยเพื่อที่จะให้เราเนี่ยสุขภาพดีแบบถาวร เราไม่ได้แค่ออกกำลังกายเพื่อให้สดชื่นชั่วครั้งชั่วคราว แล้วพอหลังจากเลิกออกแล้วเราบาดเจ็บ อันนี้ไม่ใช่นะคะ เราต้องเข้าใจ เป้าหมายจริงๆของเราเนาะว่าแล้วข้อสำคัญก็คือไม่ว่าเราจะมีอายุที่เท่าไหร่ ไม่ว่าเราจะมีสุขภาพแบบไหน การออกกำลังกายนั้นต้องออกได้ตลอดเวลาค่ะ โดยไม่มีเงื่อนไข โดยที่เราไม่ต้องไป ใส่รองเท้าแล้วก็ไปวิ่ง หรือจะต้องขับรถแล้วออกไปวิ่ง หรือจะต้องไปยิม หรือจะต้องไปเป็นสมาชิกอะไรไม่ต้องนะคะ การออกกำลังกายมันต้องเป็นหนึ่งเดียวกับร่างกาย เช่นเดียวกับการหายใจก็เหมือนกันนะคะ หายใจเป็นก็ช่วยให้ร่างกายได้รับออกซิเจน และถ่ายเทของเสียได้ วันนี้เนจะมีท่า ออกกำลังกายมาแนะนำให้ทุกคน ซึ่งเนเคยทำท่าออกกำลังกายไปแล้วก็คือท่านั่งแล้วก็ยืดตัว แต่ก่อนอื่นเนจะอธิบายให้ฟังแบบนี้ก่อนนะคะ สรีระของร่างกายของเราเนี่ย สิ่งที่เราควรจะโฟกัสที่เนบอกก็คือว่าตัวโครงสร้างกระดูกของเราเมื่อไหร่ก็ตามที่หมอนรองกระดูกมีปัญหา แม้แต่ปัญหาเล็กๆน้อยๆแต่ปัญหาเล็กๆน้อยๆเนี่ยมันจะค่อยๆเพิ่มปัญหามากขึ้นคำว่าปัญหาเล็กน้อยก็คือว่าเราอาจจะแค่รู้สึกปวดปวดเมื่อยๆตึงๆแต่พอเราปวดปวดเมื่อยๆตึงๆเราก็ไปกินยาแก้ปวดไปกินยาขยายหลอดเลือดไปกินยาคลายกล้ามเนื้อแล้วการกินยาเนี่ยมันจะส่งผลให้ความดันโลหิตสูงเมื่อติดยากินยาไปนานๆก็จะเกิดภาวะหลอดเลือด หลอดเลือดอุดตันนะคะหรือบางคนเนี่ยกล้ามเนื้อหัวใจอ่อนแรงเพราะการทานยาคลายกล้ามเนื้อมันก็จะไปคลายกล้ามเนื้อหัวใจด้วยวิธีการที่เราจะไม่ต้องกินยาก็คือเราทำยังไงก็ได้ที่ทำให้เลือดไปถึงไปเลี้ยงได้ทุกๆส่วนค่ะซึ่งมันจะมีท่าสำหรับท่านั่งแล้วก็ท่านอนนะคะท่านั่งเนี่ยได้ทำไปแล้วแต่ว่าเป็นท่านั่งยืดตัวเฉยๆแต่อันเนี้ยจะเป็นท่านั่ง ยืดตัวด้วยแล้วก็ ยืดยืดแขนด้วยซึ่งการยืดแขนเนี่ยเป้าหมายเพื่อที่จะจัดโครงสร้างคอบ่าไหล่สำหรับคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของปวดสะบักปวดคอปวดเมื่อยปวดนู่นปวดนี่ถ้าทิ้งเอาไว้นะคะแล้วเราไปกินยามันก็จะเกิดปัญหาเป็นโรคกระเพาะเป็นโรคลำไส้เนาะแล้วก็ไปเป็นไตไปเป็นปัญหาหลอดเลือดตามมาวันนี้เราเรียนรู้เพื่อเราจะ เอายาธรรมชาติคือยาของตัวเราเองนี่แหละมาช่วยรักษาตัวเองนะคะโดยการที่เราจะไม่เอาสารเคมีเข้ามา อ่าเรามาดูนะว่าวิธีการออกกำลังกายเนี่ยเทคนิคก็คือทำยังไงก็ได้ที่ไม่ทำให้เกิดการ กระทบแล้วก็บาดเจ็บของหมอนรองกระดูกคอเพิ่มมากขึ้นนะคะในคนที่มีปัญหาคอบ่าไหล่ หมอนรองกระดูก หมอนรองกระดูกหลังเคลื่อนหรือเจ็บหัวเข่า หรือบางคนกล้ามเนื้ออ่อนแรงทั้งหมดเนี้ยมาจากหมอนรองกระดูกคอบิดหรือโครงสร้างบิดทั้งสิ้นเลยค่ะแม้ว่าทุกคนจะไปตรวจร่างกาย แล้วหมอบอกว่าคุณไม่ได้เป็นอะไรหรอกอยู่ได้ถึงเบี้ยวไปหน่อยก็อยู่ได้แต่การอยู่ได้เราจะอยู่ได้แบบบางคนก็จะปวดปวดไม่เมื่อยแล้วก็ไปกินยาเพราะฉะนั้นเราต้องหาต้นตอของมันให้เจอต้นตอก็คือว่าเวลาโครงสร้างบิดเนี่ยเลือดมันจะไปเลี้ยงไม่ถึงเพราะฉะนั้นเราต้องจัดโครงสร้างให้ร่างกายค่ะทุกคนวิธีการจัดก็คือเราจะต้องยืดยืดเพราะว่าในตัวโครงสร้างของร่างกายเนี่ยมีกระดูกเป็นแกนกลางนะคะกระดูกเป็นแกนกลางและล้อมรอบกระดูกเนี่ยก็จะมีสายไฟก็คือหลอดเลือดดำหลอดเลือดแดงมีแกนประสาทค่ะ ตัวนี้นะคะ หลอดเลือดดำหลอดเลือดแดงของเราเนี่ยมีทั้งหลอดเลือดท่อหลักแล้วก็หลอดเลือดที่เป็นฝอยๆนะคะถ้า มีการบิดของโครงสร้างนิดนึง การเลี้ยงของหลอดเลือดการเดินทางของหลอดเลือดก็จะไม่สะดวกนะคะวิธีการที่เราจะช่วยเหลือร่างกาย หลักการก็คืออาหารปลอดภัยอาหารต้องดีค่ะต้องกินเป็นต้องรู้ว่าอาหารแบบไหนกินแล้วไม่ทำให้เลือดนิ่งไม่ทำให้เลือดหนืดไม่ทำให้เลือดเลือดเป็นกรดซึ่งเนได้มีหนังสืออาหารเอาไว้ใครสนใจก็สั่งซื้อกันได้นะคะแต่เทคนิคในวันนี้เนจะพูดถึงเรื่องของการ ออกกำลังกายยืดเหยียดเนาะด้วยการทำให้โครงสร้างซึ่งแกนกระดูกของเราเวลาที่บิดเนี่ยนะคะมันก็จะส่งผลให้หมอนรองกระดูกบิดด้วยบางทีเราปวดหัวเข่าเนี่ยมันก็มีผลมาจากโครงสร้างของเราที่มันเลือดไหลเวียนไม่สะดวกมันก็ไม่สามารถเอาเลือดไปเลี้ยงบริเวณต่างๆที่มันมีปัญหาได้หรือในบางคนที่มีปัญหาพังผืดมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของของกล้ามเนื้อเกร็งมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของพังผืดแล้วไปเจาะรูหรือว่าไปผ่าตัดการเจาะรูหรือว่าการผ่าตัดเนี่ยมีผลทำให้เกิดการเสียเส้นทางในการเดินทางของเลือดนะคะเพราะจริงๆแล้วร่างกายเนี่ยเวลาปวดเวลาตึงเวลาเกิดหินปูนเวลาเป็นพังผืดเกิดจากการที่เลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆเหล่านั้นไม่ถึงค่ะวันนี้เราต้องการให้เลือดไปเลี้ยงส่วนเหล่านั้นให้ถึงนะคะ การยืดเหยียดนี่แหละดีที่สุดเพื่อที่จะจัดโครงสร้างและเราสามารถทำได้แบบนี้ตลอดเวลาทั้งนอนทั้งนั่ง เช้ากลางวันเย็นเช้าสายบ่ายเย็นหรือยืนเราก็สามารถทำได้อันนี้มาท่านั่งนะคะ ถ้ายืดตัวเนี่ยเนได้ทำเอาไว้แล้วเดี๋ยวเนจะติดคลิปเอาไว้ด้านล่างก็คือนั่งยืดธรรมดาแต่วันนี้เนจะมาสอนเพื่อนๆจัดโครงสร้างด้วยการ บริหารตรงส่วนข้อมือนะคะข้อมือเนี่ยเป็น ข้อมือเนี่ยถูกควบคุมด้วยสมองข้างบนของเรานี้สมองน้อยนะคะจะเป็นตัวควบคุมข้อมือรวมถึงข้อเท้าด้วยซึ่งวันนี้เราก็จะมาออกกำลังกายเพื่อบริหาร ทุกส่วนให้ให้มีการจัดโครงสร้างเพื่อที่จะให้เลือดลมไหลเวียนดีนะคะ เวลานั่งนะคะต้องกระเถิดออกมากระเถิดออกมาคือเพื่อที่จะให้ หลังของเราเนี่ยไม่ต้องรับรับน้ำหนักนะคะให้น้ำหนักเนี่ยมาลงที่ขาของเราแล้วเราก็ เขม่วท้องนะคะทุกคนตอนนี้เราการยืดเหยียดหรือออกกำลังกายบริหารเนี่ยเราจะล้อตามร่างกายนะคะเพื่อเราจะเรียนรู้ระบบอัตโนมัติของร่างกายเมื่อเราเขม่วท้องเนี่ย ร่างกายจะหายใจเข้าโดยอัตโนมัตินะคะเขม่วท้องแล้วเราก็ขมิบก้นตรงนี้เราทำเพื่อที่จะให้มีการจัดโครงกระดูกของเราให้กระดูกที่หมอนรองกระดูกทรุดหรือหมอนรองกระดูกเคลื่อนเนี่ยให้เขาถูกจัดเรียงซึ่งถ้าทุกคนทำแบบนี้บ่อยๆจากที่มันตึงจากที่มันบิดเดี๋ยวเขาจะมีการเข้าที่แล้วแล้วกระดูกของเราเนี่ยจะมีการเสียงดังก๊อบก๊อบแก๊บแก๊บซึ่งมันจะไม่ตึงเหมือนแต่ก่อนอันนี้ในทดลองมาแล้วก็เลยมามาเล่าให้ฟังนะคะ อ่านั่งตัวตรงนะคะแล้วก็เขม่วท้องนะเขม่วไปลึกๆเราจะสังเกตว่าเมื่อเราเขม่วท้องร่างกายจะหายใจเข้าโดยอัตโนมัติเลยค่ะแล้วก็ขมิบก้นจากนั้นเมื่อเราเขม่วท้องเนี่ยเราหายใจเข้าโดยอัตโนมัติทรวงอกเราก็จะยกโดยอัตโนมัติเช่นเดียวกับไหล่ของเราซึ่งทรวงอกตรงนี้ก็คือมีส่วนของปอดของหัวใจแล้วก็ซี่โครงที่อกนะคะรวมถึงไหล่ของเราด้วยก็จะถูกยกขึ้นเล็กน้อยรวมถึงเราก็ต้องช่วยด้วยการเงย เงยเชิดคางเล็กน้อยเพื่อที่จะทำให้เลือดไหลโฟลว์ขึ้นไปนะคะแล้ววิธีการที่เราจะ จัดโครงสร้างก็คือให้เราเนี่ยยืดมือไปตรงๆแบบนี้นะคะแล้วชูสามนิ้วนะทุกคนชูสามนิ้วแล้วเราก็ใช้มือเนี่ยช้อนแบบนี้นะคะแล้วก็ดันดันมือแบบให้ค้ำยันกันค่ะไม่เอาขึ้นสูงนะคะยังเขม่วท้องอยู่นะคะ ยันแบบนี้นะคะแล้วเวลาเพื่อนๆยัน เวลาทุกคนยันเนี่ยให้สังเกตว่ามันจะมีอาการตึงในสำหรับบางคนที่ปวดแขนจะรู้สึกตึงมากค่ะแต่ถ้าคนที่ไม่ปวดเยอะก็ ก็เขม่วท้องแล้วก็ยันกันแบบนี้นะคะไม่งอแบบนี้นะคะยันกันแบบนี้ยันแบบนี้นะคะ ยันแบบนี้นะคะแล้วก็นับหนึ่งถึงสิบค่ะซึ่งจะไม่แอ่นมือจะไม่แอ่นมือแบบนี้นะคะเราทำเพื่อที่จะดันข้อมือตรงนี้ แบบนี้นะคะอ่าและทีเนี้ยตรงเนี้ยจะช่วยเรื่องสะบักช่วยเรื่องคอบ่าไหล่ได้ดีมากเลยค่ะแต่ว่ามีข้อแม้ก็คือเราต้องทำให้ตึงแบบนี้ไม่ใช่งอแบบนี้นะคะตึงแบบนี้ ทำท่านี้เลยนะคะสามนิ้วอย่างนี้นะคะเอามาที่โคนนิ้วแบบนี้ นับหนึ่งถึงสิบนะคะ อ่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เท่านี้แหละทุกคน เนเลือกท่าง่ายๆมานะ แล้วอีกอันนึงก็คือเอาเอามือเนี่ยลงท่านี้นะคะ สามนิ้วเหมือนกันแต่ลงแล้วก็ ช้อนมือไปอย่างนี้ แล้วก็ดันเพื่อที่จะเซตคอบ่าไหล่สะบักของเรา เขม่วท้อง เวลาเราเขม่วท้องเราจะหายใจ เข้าโดยอัตโนมัตินะคะ แล้วก็ขมิบก้น แล้วก็นับหนึ่งถึงสิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ระหว่างที่เรานับเนี่ย ถ้าเรากั้นลมหายใจแล้วเขม่วท้องไปเรื่อยๆเรื่อยๆด้วยดีมากเลยค่ะ จากนั้นเราก็สลับข้างนะคะทุกคน สลับข้างไปข้างข้างขวานะ ก็ชูสามนิ้วแบบนี้นะคะ แล้วก็เอามือมาจับตรงนี้ นับ นับ แล้วก็เขม่วท้อง ขมิบก้นนะคะ เชิดคางขึ้นนิดนึง นับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ แล้วก็ผ่อน อันนี้เนี่ยทำแบบรวดเร็วนะ เวลาทุกคนไปทำเนี่ย ก็ทำสมาธิไปด้วย แล้วเราทำสมาธิแล้วเราก็ช่วยร่างกายออกกำลังกายด้วย อันนี้เรานำไปใช้ เป็นยารักษาโรคได้เลยนะคะ เช้าก็ทำได้ ซอยทำเช้าสองรอบ กลางวันสองรอบ เย็นสองรอบ ก่อนนอนสองรอบได้เลยค่ะ อ่ะ อีกท่าหนึ่งทำแบบนี้นะคะ หรือเวลาเราเข้าส้วม เราก็ทำแบบนี้ทุกคน เขม่วท้อง ขมิบก้น จะหายใจเข้าโดยอัตโนมัตินะคะ เชิดคอนิดนึง นับหนึ่งถึงสิบ ตรงนี้จะช่วยคอบ่าไหล่แล้วก็สะบักได้ดีมากเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อันเนี้ยแล้วก็ผ่อนลมหายใจนะคะ ทำค่อยๆใจเย็นๆ แล้วก็หลับตา แล้วก็ค่อยๆนับ แล้วเราต้องเรียนรู้ร่างกายของเราเอง เพราะแต่ละคนจะมี ร่างกายที่ไม่เหมือนกัน บางคนหายใจไม่อิ่มไม่เต็ม บางคนเนี่ยไม่เคยมารู้ลม พอรู้แล้วจะรู้สึกอึดอัด ในคนที่เป็นโรคหัวใจ หัวใจโตนี้เคยเจอเยอะนะ หรือบางคนเนี่ยจะปวดสะบักปวดแขน วิธีการเช็คนะคะ ว่าแขนของเราเนี่ยมีความ เ, เสียสมดุลไหม เราเช็คด้วยการวิธีการยกมือก็ได้ค่ะเพื่อนๆ เวลาที่เรายกมือไม่ขึ้นเนี่ย แสดงว่าไหล่หรือว่าสะบักเรามีปัญหา หรือว่าเรายกแล้วเราเจ็บ อันเนี้ยก็เป็นสัญญาณอย่างหนึ่ง หรือใครที่ตอนนี้กำลังปวดคอบ่าไหล่ หรือว่ากำลังมีปัญหาหมอนรองคอ หมอนรองกระดูก หรือ กล้ามเนื้ออ่อนแรงเนี่ย มันจะมีการเสียสมดุล เวลาเรายกมือเนี่ย มันจะไม่สามารถยกได้แบบสบายๆ ซึ่งถ้าเราทำไม่ได้แบบนี้ เราค่อยๆทำนะคะ แต่ท่านี้จะเป็นท่าที่ช่วยคลี่คลายค่ะ คลี่คลายทำให้ ทั้งกล้ามเนื้อในส่วนที่เป็นพังผืดในส่วนที่เป็นกระดูกที่เบี้ยวเนี่ยค่อยๆถูกเขาเรียกว่าขยับมาทีละนิดเพราะเวลาเราเสียโครงสร้างเนี่ยเราไม่ได้เสียทีเดียวเลยนะคะเราเสียมาเรื่อยๆตั้งแต่ตั้งแต่เกิดเนาะตั้งแต่คลอดเจออุบัติเหตุหิ้วกระเป๋านั่งผิดท่า มันเสียโครงสร้างมาทีละนิดทีละนิดการกินอาหารที่ผิดมันก็ทำให้ร่างกายเกร็งแล้วก็เสียโครงสร้างถ้าเรามาจัดโครงสร้างแบบนี้มันค่อยๆจัด จัดได้บ่อยนะคะทำได้ตลอดเวลาอ่าอันนี้ท่ายืดเหยียดอย่างที่เนบอกเนี่ยแล้วก็เอามือจับอย่างนี้ยืดเหยียดอ่าต่อไปอีกท่าหนึ่งนะคะอีกท่าหนึ่งก็จะเป็นท่าคล้ายๆกัน เพื่อนๆจะทำท่าไหนก่อนก็ได้หรือจะทำท่าเดียวก็ได้แต่ขอให้ทำตลอดเวลาทุกวันแล้วจะมันจะเป็นการช่วยร่างกายออกกำลังกายแล้วทำให้ปรับสมดุลแล้วเลือดลมไหลเวียนดี ให้ทำทุกวันนะคะทุกวันเป็นเวลาหกเดือนแล้วจะรู้ว่า สุขภาพที่ไม่ต้องปวดไม่ต้องเมื่อยไม่ต้องปวดหัวไม่ต้องปวดอะไรเนี่ยมีจริงนะคะอีกท่าหนึ่งก็คือท่านี้ นั่งตัวตรงนะคะเขม่วท้องขมิบก้นแล้วก็ กางมือออกไปซึ่งถ้าเกิดแขนของเราปกติเราจะกางมือได้ปกติไม่ไม่เจ็บแขนแต่ถ้าเราเป็นคนกล้ามเนื้อแขนอ่อนแรงยกแขนไม่ขึ้นเราไม่ต้องยกเยอะนะคะ เรายกทีละน้อยก่อนเรายกแค่นี้ก็ได้แต่บางคนถ้ายกได้ก็ยกอย่างนี้ก็ได้แล้วก็เขม่วท้องนะคะแล้วก็นับหนึ่งถึงสิบเชิดคางนิดนึง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบประเด็นคือการเขม่วท้องขมิบก้นเขม่วได้เยอะมากเท่าไหร่เราไม่ต้องไปยกเวทหรือว่าไม่ต้องไปทำแบบซิกแพคค่ะแบบนี้ก็ช่วยได้แล้วช่วยทำให้กล้ามเนื้อท้องของเราเนี่ยมีการเพิ่มความดันมีการบีบมีการคลายตัวเพราะว่าหลอดเลือดดำหลอดเลือดแดงเนี่ยจะพาดผ่านตรงนี้นะคะแล้วถ้าเกิดเราเขม่วท้องได้บ่อยๆเนี่ยระบบลำไส้ระบบการขับถ่ายของเราก็จะดีขึ้นด้วยแล้วการเขม่วท้องลึกๆลึกๆลึกๆแบบเนี้ย จะเป็นการจัดโครงกระดูกของเราด้วยแล้วเวลาเรานั่งนะคะเราต้องนั่งนั่งตัวตรงนั่งออกผายนะคะนั่งเชิดคางขึ้นเล็กน้อยเราอย่าไปนั่งหลังค่อมนะคะเพราะถ้าเกิดเรานั่งหลังค่อมร่างกายจะเสียทรงไปเรื่อยๆค่ะแล้วพอเสียทรงไปเรื่อยๆพอเราอายุมากขึ้นหลังค่อมเนี่ยนอกจากเสียบุคลิกภาพแล้วก็ยังมีผลทำให้เลือดลมไหลเวียนเดินไม่สะดวกมันจึงเป็นที่มาของปวดคอบ่าไหล่ปวดสะบักปวดนู่นปวดนี่แล้วเราก็ต้องกินยาแต่ถ้าเราขยันทำแบบนี้เราไม่ต้องกินยานะคะทำอีกข้างนึงนะคะสำหรับใครที่ไม่สามารถยืดอย่างนี้ได้เราก็ทำแค่นี้ก่อนแล้วทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวเราจะสามารถทำได้เมื่อก่อนนี้ก็ไม่สามารถยกแขนแบบนี้ได้เหมือนกันนะ อ่าทำข้างซ้ายนะคะก็กางมือออกนะแล้วก็เขม่วท้องขมิบก้นนับหนึ่งถึงสิบค่ะ เชิดคอขึ้นนิดนึงอย่าลืมเอ่อ เขาเรียกว่าขยายปอด ยกหน้าอกของเราขึ้นนิดนึงนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นี่แหละ ทำแบบนี้นะ แล้ว ท่านอนนะคะ ทุกคนท่านอนเดี๋ยวเนจะมาอธิบายในคลิปหน้า นี่แหละคือการออกกำลังกายแล้วไม่ขาดทุนนะคะ ไม่เสียสมดุล ได้สมดุล ออกได้ตลอดเวลา ออกได้ทุกขณะโดยไม่ต้องมีเงื่อนไข ไม่ต้องไปที่ไหน อยู่ที่บ้าน ก่อนจะนอน นั่งตรงไหนเข้าส้วม ทำได้หมดตลอดเวลา ถ้าเราให้เวลากับร่างกาย ถ้าเรารักร่างกายจริงๆนะคะ ส่วนสำหรับใครที่อยากจะได้ หนังสืออาหารเนี่ยมีหนังสืออาหารบำบัดโรคอยู่นะคะ ส่วนใครที่อยากได้สารอาหารในการมากระตุ้นหรือว่า activate ในส่วนของการทำให้หลอดเลือดดำหลอดเลือดแดงเนี่ยไหลเวียนโฟลว์มีการกระตุ้นการเปิดสวิตช์ของระบบอัตโนมัติในร่างกาย หรือแม้แต่ใครอยากจะเสริมภูมิคุ้มกันของร่างกายก็ติดต่อได้ที่หลังคลิปนี้ได้เลยนะคะ